สวัสดีครับคุณคุณครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ และที่เราอยู่ตรงนี้ก็มีพระที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองก็คือพระละหายเป็นพระใหญ่ที่ หลายๆคนที่เดินทางมาที่นี่ก็เคารพสักการะและบูชา วันนี้ครับเป็นสิ่งที่อยากจะนำเสนอกับการที่ คุณคุณคงเคยเป็นเหมือนผมไหมครับว่าบางครั้งเราเผลอครับเผลอคิดอะไรกับใครไม่ดีเผลอคิดกับตัวเองไม่ดีเผลอคิดกับคนรอบข้างไม่ดีกับจังหวัดที่ตัวเองอยู่ไม่ดีเผลอคิดกับประเทศนี้ไม่ดีคิดกับโลกนี้ไม่ดีทุกครั้งที่เผลอครับ หลายๆครั้งเราควรจะใช้หลักการนี้ก็จะช่วยได้ก็คือมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยวิธีการเตือนสติอย่างที่ผม ใส่อยู่ตรงนี้ครับคือกำไลเลือดมังกร มีไว้ใช้สำหรับเตือนสติของผมทุกๆครั้งเวลาที่ผมเผลอคิดไม่ดีกับใครผมก็จะมองเขาแล้วก็ ดีดเขาที่ข้อมืออย่างนี้ครับเพื่อเตือนสติว่าตอนนี้ผมเริ่มหลงทางแล้วนะผมเริ่มไปผิดทางแล้วผมกำลังทำใจให้ ไม่สะอาดนะ การที่มีเขาอยู่ตรงนี้ครับมันทำให้ผมนั้นเตือนสติได้ของตัวเองได้อยู่เสมอและเป็นประจำทุกครั้งที่ผมกำลังจะพลาดทำอะไรไม่ดีไปแค่ชำเลืองครับ ผมก็จะสามารถที่จะ ระลึกสติกลับมาเพื่ออยู่ในบรรยากาศที่ใช้ชีวิต ปกติสุขอย่างสงบและค่อยๆแก้ปัญหาทีละสเต็ปทีละขั้นทีละตอนได้อย่างมีปัญญา และผมมั่นใจว่าเรื่องราวนี้จะทำให้คุณนั้นมีความสุขในทุกๆวัน ถ้าชอบแล้วได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้โห